โอเคก็ สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการ ยกเลิกการเชื่อมต่อ แอปต่างๆเข้ากับแอป Kplus นะครับ ก็คือแบบบางคนนะครับ อาจจะเชื่อมต่อแอปของ Shopee เข้ากับตัว Kplus นะครับ แล้วก็ต้องการยกเลิกนะครับต้องการยกเลิกการเชื่อมต่อนะครับ หรือว่าบางคนแบบเชื่อมต่อแอปของ Grab เข้ากับ Kplus ใช่ไหมครับแล้วก็ต้องการยกเลิกการเชื่อมต่อนะครับก็จะมาแนะนำในคลิปนี้เลยนะครับก็วิธีการทำนะครับวิธีการยกเลิก ให้เราเปิดแอปของ Kplus ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยด้วยนะครับ วิธีการยกเลิกนะครับ ก็ให้เราคลิกในส่วนของ เมนูด้านล่างนะครับเมนูที่เขียนคำว่าอื่นๆนะครับ จากนั้น ให้เราคลิกคำว่าการตั้งค่านะครับ แล้วก็เข้าไปในส่วนของ แอปพลิเคชันนะครับแอปพลิเคชันด้านล่างนะครับ จากนั้น ให้เราคลิกคำว่าการอนุญาตให้แอปพลิเคชันอื่นๆเข้าถึงนะครับให้เรากดเข้าไปเลือกอันนี้เลยนะครับ เลือกอันนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเห็นในส่วนของ แอปพลิเคชันต่างๆที่เราทำการ Connect หรือว่าเชื่อมต่อเอาไว้นะครับ ยกตัวอย่างก็จะมีทั้งพวก Grab YouTrip เว็บไซต์ต่างๆ Line BK ต่างๆนะครับ นะ ก็สามารถยกเลิกได้เลยนะครับสามารถเลือกได้เลยต้องการยกเลิกแอปพลิเคชันตัวไหนนะครับยกตัวอย่างนะครับ ผมต้องการยกเลิกในส่วนของ ตัว Blue Connect นะครับยกเลิกการเชื่อมต่อเข้ากับตัวแอปธนาคารของ Kplus นะครับ ผมก็จะเลือกในส่วนของ คลิกเข้าไปที่ Blue Connect นะครับ ก็ใครจะยกเลิกตัวไหนก็เลือกแอปตัวนั้นนะครับ เราก็จะเห็นในส่วนของ จะเขียนคำว่า ยกเลิกการอนุญาตเห็นไหมครับ ก็สามารถคลิกคำว่า ยกเลิกการอนุญาตได้เลยนะครับ จากนั้นระบบก็จะให้เรากรอกรหัส PIN code ของตัวแอป Kplus นะครับเราก็ใส่รหัส PIN code ลงไปนะครับรหัสผ่าน6หลักนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ ทำการยกเลิกเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมครับก็คือเมื่อกี้นะครับ ตัวแอปของ Blue Connect นะครับ เมื่อกี้มีแอปของ Blue Connect แต่ว่าตอนนี้คือแอปมันหายไปเห็นไหมครับตัวอื่นก็เหมือนกันนะครับอย่างเช่นต้องการยกเลิกในส่วนของ ตัว Grab นะครับก็เปิด เลือกแอปของ Grab ขึ้นมานะครับแล้วก็กดคำว่า ยกเลิกการอนุญาตด้านล่างเห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็น ขั้นตอนวิธีการ ยกเลิกการเชื่อมต่อ แอปต่างๆนะครับ แอปต่างๆที่เราเชื่อมกับตัว Kplus นะครับโอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แอดมินจะได้มีกำลังใจที่จะสร้างผลงานออกมาเรื่อยๆนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ